ครับผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานในพิธีประดับยศประดับเครื่องหมายยศนายทหารสัญญาบัตรให้ผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าและวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานในพิธีประดับเครื่องหมายยศนายทหารสัญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าและวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกณอาคารพระมงกุฎเกล้าเวชวิทยาวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาจากวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าจำนวน หนึ่งร้อยแปด นายเข้ารับราชการในกองทัพบกจำนวน สี่สิบ นายและสำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกจำนวน เก้าสิบหก นายเข้ารับราชการในกองทัพบกจำนวน แปดสิบ นายทั้งนี้ผู้บัญชาการทหารบกได้ขอให้ทุกคนพัฒนาความรู้ความสามารถอย่างต่อเนื่องและรักษาไว้ซึ่งอุดมการณ์และจรรยาบรรณของวิชาชีพโดยให้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ของตนด้วยความอดทนเข้มแข็งเสียสละมีคุณธรรมและเมตตาธรรม
ขณะที่ภารกิจของท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกวันนี้นะครับไปร่วมกิจกรรมบำรุงขวัญทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติราชการสนามครับ ที่สถานพักฟื้นและตากอากาศบางปูจังหวัดสมุทรปราการพลเอกโปดกบุญนาคผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานจัดกิจกรรมบำรุงขวัญทหารของกองทัพบกที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติราชการสนามซึ่งโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าได้จัดขึ้นตามโครงการกองทัพบกบำรุงขวัญทหารกล้าและโครงการพระมงกุฎเกล้าเติมใจให้ทหารหาญเพื่อบำรุงขวัญฟื้นฟูกำลังใจให้กับผู้ป่วยราชการสนามพร้อมครอบครัวซึ่งถือเป็นการเชิดชูเกียรติผู้ป่วยราชการสนามตลอดจนสร้างความรักความสามัคคีระหว่างผู้ป่วยราชการสนามและทีมแพทย์พยาบาลซึ่งจะทำให้เกิดผลดีในการรักษาพยาบาลมากยิ่งขึ้น ก่อนหน้านั้นครับพลตรีสมชายลิ้นประเสริฐรองเจ้ากรมพลาธิการทหารบกได้ปลูกต้นเหลืองปรีดียาธรและต้นชมพูพันทิพย์ภายในสถานพักฟื้นและตากอากาศบางปูโดยมีทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติราชการสนามร่วมในกิจกรรมปลูกต้นไม้ดังกล่าวด้วย
พลตรีธัญวัฒน์ปัญญาผู้บังคับการจังหวัดทหารบกเชียงราย พร้อมบุคลากรโรงพยาบาลค่ายเมงรายมหาราชจังหวัดเชียงราย ร่วมประกอบพิธีทางศาสนาเพื่อความเป็นสิริมงคล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาโรงพยาบาลครบรอบ สามสิบ ปี
พลตรีหญิงสมใจทรัพย์พ่วงนะครับผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกเป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาลรุ่นที่ สามสิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พร้อมทั้งได้มอบหมวกผู้ช่วยพยาบาลแก่ผู้สำเร็จการศึกษาด้วยซึ่งพิธีมอบประกาศนียบัตรและหมวกผู้ช่วยพยาบาลถือเป็นพิธีสำคัญยิ่งในการเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการประกอบวิชาชีพที่จะต้องเสียสละและอดทน
ไปดูความคืบหน้ากรณีโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักที่อุตรดิตถ์นะครับเป็นโรงพยาบาลในสังกัดจังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์ประกาศปิดกักกันโรคล่าสุดมีรายงานว่ายังไม่มีทหารเสียชีวิตจากโรคระบาดนี้นะครับส่วนเชื้อโรคที่เป็นสาเหตุยังต้องรอผลการตรวจที่โรงพยาบาลทหารค่ายพิชัยค่ายพิชัยดาบหักที่อุตรดิตถ์นะครับพลตรีพิเชษฐ์สุขพงศ์พิสิทธิ์ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์นะครับ ซึ่ง อยู่ที่นั่นพร้อมคณะนายทหารและพันเอกรามรังสิน แพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคระบาดของกองทัพบกได้ประชุมร่วมกันหลังจากที่มีรายงานว่ามีทหารล้มป่วยจำนวนหลายนาย ได้ข้อสรุปล่าสุดขณะนี้ทหารล้มป่วยมีสิบห้ารายด้วยอาการคล้ายกันคือไอหอบและเหนื่อยอย่างรุนแรงซึ่งขณะนี้พักรักษาพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับนอกจากนั้นได้มีการกักกันพื้นที่เพื่อเฝ้าติดตามอาการครูฝึกยศตั้งแต่สิบตรีถึงร้อยเอกรวมทั้งทหารเกณฑ์อีกหนึ่งร้อยยี่สิบห้านายและยืนยันว่าจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีผู้เสียชีวิตจากการป่วยในครั้งนี้ ส่วนการตรวจพิสูจน์เชื้อโรคปริศนาในขณะนี้เชื้อตัวอย่างถูกส่งไปตรวจที่กรมการแพทย์ทหารบกกับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้วคาดว่าจะทราบผลแน่ชัดในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้าพร้อมกับตรวจเลือดของผู้ป่วยทั้งหมด แต่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญของกองทัพระบุว่าไม่ใช่เชื้อไข้หวัดใหญ่หรือเชื้อไข้หวัดนกซึ่งโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักอุตรดิตถ์จะยังไม่สามารถเปิดให้บริการกับผู้ป่วยนอกได้ใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้ครับ
คุณผู้ชมคะและหลังจากเกิดเหตุทหารใหม่ในหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารมาที่ เจ็ด จังหวัดอุตรดิตถ์จำนวน สิบหก นาย มีอาการไข้สูงรวมถึงปอดอักเสบนะคะล่าสุดแพทย์ออกมาแถลงแล้วนะคะว่าไม่ได้เป็นโรคไข้หวัดนกหรือว่าโรคติดต่อร้ายแรงค่ะแต่ว่าจะเป็นโรคอะไรนะคะไปติดตามได้จากคุณทิพย์สุดาชาดีค่ะ
ครับ
พลทหารวิทูลชัยมูคนนี้เข้ารับการรักษาเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ด้วยอาการมีไข้ต่ำๆ ไอ เหนื่อยหอบ แต่วันนี้อาการดีขึ้น ซึ่งแพทย์ลงความเห็นว่าอีกสองวันก็สามารถอนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว
ดีขึ้นแล้วครับ ไอน้อยลงแล้ว ไข้ไม่มีแล้วครับ มีแต่ไอน้อยลง ไออยู่นิดหน่อย
จากการตรวจสอบล่าสุดพบว่าเชื้อที่มีการแพร่ระบาดในครั้งนี้ คือเชื้อไมโคพลาสมา ซึ่งเป็นแบคทีเรียที่ทำให้เกิดอาการคล้ายหวัด แต่อาจเพราะพลทหารคนแรกได้รับเชื้อมานานทำให้เกิดมีอาการปอดอักเสบร่วมด้วย
เชื้อตัวนี้ก็เป็นเชื้อคล้ายๆกับเชื้อไข้หวัดที่เราติดติดกันได้ทั่วๆไปตัวหนึ่งก็ไม่ใช่เชื้อแปลกใหม่อะไรนะครับการติดต่อการติดเข้าไปในร่างกายก็ติดต่อทางระบบทางเดินหายใจหลังจากที่ได้รับเชื้อแล้วประมาณสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์ก็จะเริ่มมีอาการไข้ สูงระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ไอเจ็บคอในรายที่ร่างกายที่ไม่ค่อยแข็งแรงมากอาจจะ มีอาการปอดอักเสบร่วมด้วยครับ
เมื่อตรวจสอบได้ว่าเชื้อโรคดังกล่าวไม่ร้ายแรงและมียารักษา ทางโรงพยาบาลจึงลดมาตรการป้องกันลง หลังจากเรามั่นใจนะคะว่าเป็นเพียงเชื้อไมโคพลาสมาซึ่งไม่ร้ายแรงมีอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่เท่านั้นนะคะจึงมีการลดระดับมาตรการในการป้องกันจากเดิมที่ใช้หน้ากาก เอ็น เก้าห้า แบบนี้นะคะก็เหลือเพียงหน้ากากที่ป้องกันการติดต่อในระยะใกล้เท่านั้นค่ะ การแพร่กระจายเชื้อนี้ต้องเกิดจากการไอจามและสัมผัสกับเชื้อโรคในระยะไม่เกินหนึ่งเมตรประชาชนโดยรอบจึงมั่นใจได้ว่าโรคดังกล่าวไม่ใช่โรคร้ายแรงและไม่ทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตอย่างที่เคยเป็นข่าว ในส่วนของโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักที่เคยปิดให้บริการก่อนหน้านี้ก็เตรียมทำความสะอาดฉีดยาฆ่าเชื้อและจะเปิดให้บริการได้อีกครั้งภายในสัปดาห์นี้ประเสริฐแสนประเสริฐถ่ายภาพทิพย์สุดาชาลีข่าวททบห้ารายงาน
ไปต่อกันที่อุตรดิตถ์นะครับข่าวของกำลังพลที่ป่วยเป็นโรคระบาดนะครับล่าสุดนั้นคุณหมอระบุว่าเป็นโรคติดเชื้อแบคทีเรียจากการสัมผัสนะครับแต่อาการดีขึ้นครับจะกลับบ้านในวันสองวันนี้ขณะที่โรงพยาบาลพิชัยดาบหักนั้นเปิดให้บริการวันนี้เป็นวันแรก หลังจากที่ผู้เชี่ยวชาญงานระบาดวิทยากองทัพบกสาธารณสุขจังหวัดร่วมแถลงข่าวไปก่อนหน้านี้ยืนยันว่าทหารกองประจำการสิบสี่นายสังกัดกองพันทหารม้าที่เจ็ดไม่ได้ป่วยเป็นโรคร้ายแรงแต่ป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจที่ติดต่อกันทางเสมหะและการสัมผัส ความคืบหน้าในวันนี้นะครับพันเอกนายแพทย์กุลดนัยสุพิมพ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักเปิดเผยว่าผู้ป่วยทั้งหมดป่วยเป็นโรคติดเชื้อแบคทีเรียจากการสัมผัสแต่ไม่สามารถระบุได้ว่าคนไหนเป็นพาหะของโรคนะครับทั้งผู้ป่วยทั้งผู้ต้องสงสัยทั้งสิบสี่นายเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักจังหวัดอุตรดิตถ์จนหายเป็นปกติแล้วแล้วจะกลับสู่ต้นสังกัดภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ขณะที่วันนี้โรงพยาบาลได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียซึ่งเป็นสาเหตุของการป่วยที่กองพันทหารม้าที่เจ็ดทุกจุดจนเป็นพื้นที่ปลอดภัยแล้ววันนี้การเปิดรักษาผู้ป่วยนอกวันแรกหลังจากหยุดยาวสามวันก็เปิดให้บริการตามปกตินะครับก็ไม่ได้มีใครหวาดกลัวชนิดที่ว่าเอ้ยมาโรงพยาบาลต้องเอาหน้ากากอนามัยมาแต่อย่างใดเขาเคลียร์แล้วนะฮะ
ค่ะ
สำหรับเหตุการณ์ที่คนขับรถซาเล้งใช้สารเคมีซึ่งเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำ ฉีดใส่กับประชาชนตามถนนในพื้นที่ต่างๆนะคะจนทำให้หลายคนที่ต้องสัมผัสกับสารเคมีเหล่านี้มีอาการผิวหนังผุพองค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะทางนายกสมาคมแพทย์ผิวหนังแห่งประเทศไทยก็มีคำแนะนำถึงวิธีการในการปฏิบัติตัวหากต้องสัมผัสกับสารเคมีดังกล่าวนี้ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ
บาดแผลไหม้เกรียมบนผิวหนังของหญิงสาวรายนี้เป็นตัวอย่างร่องรอยหนึ่งจากผู้เสียหายอีกกว่า สามสิบ คน ที่ถูกนายราชันธีรกิจนุกูล ขับขี่รถซาเล้งตระเวนไปตามท้องถนนก่อนจะสาดน้ำยาสารเคมีใส่ประชาชนและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ที่สัญจรอยู่บนทางเท้าริมถนนย่านลาดพร้าว สะพานควาย ประตูน้ำแยกราชประสงค์ สุทธิสารและอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนที่ผ่านมา หนึ่งในผู้เสียหายเล่าว่าระหว่างเดินลงจากสะพานลอยบริเวณสี่แยกสะพานควาย รู้สึกถูกน้ำกระเด็นใส่ หลังจากนั้นไม่นานรู้สึกแสบร้อน ตัวเองจึงรีบหาน้ำสะอาดมาล้าง เช่นเดียวกับนายมีชัยเจริญศักดิ์ ยอมรับว่ายังรู้สึกหวาดกลัว และไม่กล้าเดินบนทางเท้าอีก หลังถูกสาดน้ำยาสารเคมีใส่ จนเกือบทำให้เสียดวงตาไป ขณะที่พลตรีนายแพทย์กฤษดาดวงอุไร นายกสมาคมแพทย์ผิวหนังแห่งประเทศไทย ระบุว่าสารเคมีที่มีฤทธิ์กัดกร่อนผิวหนัง มีทั้งชนิดฤทธิ์เป็นกรดและฤทธิ์เป็นด่าง สารเคมีที่มีฤทธิ์เป็นกรดเมื่อถูกผิวหนังจะทำให้โปรตีนบนผิวหนังแข็งตัว ส่วนสารเคมีที่มีฤทธิ์เป็นด่าง จะสามารถซึมเข้าผิวหนังไปทำลายเนื้อเยื่อภายในได้ นอกจากนี้สภาพผิวหนังของแต่ละคนจะมีความแตกต่างกัน ทำให้ความรุนแรงของบาดแผลก็แตกต่างกันด้วยพลตรีนายแพทย์กฤษดายังแนะนำด้วยว่าหากผิวหนังถูกสารเคมี ควรล้างด้วยน้ำสะอาดทันที
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วกรดเนี่ยจะทำให้โปรตีนที่ผิวหนังมันแข็งตัวนะครับ แต่ถ้าเป็นด่างเนี่ยมันก็จะทำให้ละลายแล้วก็ซึมเข้าไปได้อีกนะเพราะฉะนั้นการถูกด่างนี่มักจะอันตรายกว่ากรด ถ้าเผื่อมันเข้มข้นพอๆกันนะครับ แต่ถ้าถูกแล้วอาการแสบแดงคันนะฮะส่วนมากจะแสบนะฮะไอ้นี่เป็นอาการที่บอกว่าน่าที่จะเป็นสารที่จะไปทำอันตรายต่อผิวนะครับ เพราะฉะนั้น ทำยังไง รีบล้างออกให้มากที่สุด สารส่วนใหญ่นั้นล้างออกให้มากที่สุด มันก็จะค่อยๆถูกชะล้างออกไป มีบางตัวเท่านั้นซึ่ง ใช้น้ำล้างไม่ได้แต่มันไม่ค่อยมีนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนส่วนใหญ่แล้วก็ใช้น้ำล้างออกได้จะจะดีที่สุดนะครับ ให้มากที่สุดนะฮะ
พลตรีนายแพทย์กฤษดาอธิบายว่าน้ำยาล้างห้องน้ำที่มีขายตามท้องตลาด มีทั้งชนิดที่มีฤทธิ์เป็นกรดและเป็นด่าง หากน้ำยาล้างห้องน้ำสัมผัสผิวหนังโดยตรง จะไม่แสดงอาการรุนแรงถึงถึงขนาดเป็นแผลเวอะหวะเหมือนถูกน้ำกรด แต่จะมีอาการแสบร้อนที่ผิวหนัง หรืออาจมีอาการคันเป็นผื่นแดง หากผิวหนังสัมผัสกับสารเคมีที่มีฤทธิ์เป็นกรด ให้ใช้เบกกิ้งโซดาหรือผงฟู นำมาละลายน้ำแล้วทาบริเวณที่ถูกสารเคมี แต่ถ้าผิวหนังสัมผัสกับสารเคมีที่มีฤทธิ์เป็นด่าง ควรนำน้ำส้มสายชู ผสมน้ำให้เจือจาง แล้วนำมาทาบริเวณที่สัมผัสสารเคมี เพื่อปรับค่าความเป็นกลางของสารเคมี และลดความรุนแรงของอาการอักเสบของผิวหนัง ชาญชัยพงษ์ประหลัดถ่ายภาพ ธนีนาลิมนิธิธรรม ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน